สบายดีจ้าสุขุสุคนนะจ้า วันนี้ก็แม่น้องเกดกันนึ่งปลาช่อนกินนะจ้าภาษาลาวเขาก็นึ่งปลาข้อนะจ้า แม่น้องเกดนึ่งเลยจ้านี่ก็ผักอันเพียงเฮา แม่เกดก็ลืมซื้อแหละ อันนี้เป็นเจียวหมักเล่นนะพี่น้องเด้อ แม่น้องเกดใส่ตอนปลาแดกนำ มาเริ่มกันนะจ้า หนึ่งปลานะแม่น้องเกด เซมแม่น้องเกดด้วยจ้า ลูกชายเอาขากล้องมาให้เด้อพี่น้อง ปลาแซ่บ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนนะจ้าต่อ
ต่อ ต่อคลิปจาก
มามา
สบายดีจ้า
หนึ่งปลาข้อโตบักใหญ่เฮ็ดอะไรได้นี่
ชื่อว่า
สบายสบายดีจ้ะแม่
หมดเลย โอ้ไอ้อยากกินปลาข้อบ่
สบายดีป้าลุงแม่ก็
รู้จักแล้ว
เออแม่ป้อนโอ้ยกินปลาคอ
สบายดีปลาลุงไหม สบายดีปลาลุงก่อน เอา
เฮ้ยก๊อฟอยากกินเลยปลาคอ เอ้า เออแกกินเบิร์ดนี่
เอา
กลางเลย
ปลาช่อนพี่น้อง พ่อดังเกตเป็นเป็นเพิ่นเป็นการกดเพิ่นใดเพิ่นได้มาพี่น้องเพิ่นยิงมา
ไป
ปลาซ่อน
อืม
อืมมีหมูยะ
มันยาก
แซ่บบ่พี่ ผักมันกระหล่ำด้วยพี่น้อง
ต้มฮะ
อืม อ่ะนั่งลงนั่งลง นั่งลง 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 โอ้ก๊อปกับเซฟ
ผักธรรมชาติ
เพ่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  งานเดียวพี่น้อง
เข้าเฮา ลองคนนะ
เบื้องหลังแห้งนักกูนี่พี่น้องอ่ะ ตีเดียวอึ้งน้อง
ญาติอันนั้นญาติอันนี้เดี๋ยวนี้ญาติติบเข้า
มาไหมเออ เอามา
อืมแก๊บเลย
เอามามาไม่แม่สิเข้าเนี่ยโอ้ย โปวดเสียงคอ
ผดังกัน
น้ำพลัง
ผดังฮึมพำฮึมพำเดี๋ยว
ห้ามผมผลที่ลงมาแล้วเนาะ เออผลเออผลที่ตกแล้ว
พายุกำลังสิเข้า พายุกำลังสิเข้า
อึมหำอึมหำ
พึ่มพำพึ่มพำ เฮาลีบ่ค่อยอยู่เฮือนพี่น้องบ่เห็นเฮาลี
มาแต่วัดมาแต่วัดกลับไปไหน
เรียกเปิ้ล
นี่ทำกลางคน
อืมเดี๋ยว ว่ากันเถอะลูกหลานหลาย ดื้อ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
บอกลองจุบข้าวเนี่ย
โอ้
คือมาเฮือนน่ะบอกเฮือนทางงามค่ะ
เอาไว้เอาไว้ เฮ้ยก๊อฟสิกินเบิร์ดเลยได้เนี่ย
ให้แอกกิ่งนะ
อืม เอาเดี๋ยวเราพังเอา
ใช้ข้าวใช้ข้าว
อืม เอากิน เอามาแซ่บเป็นหนึ่งปลานะอย่าเล่น
ยังเล่นแบบ
อืม
เสียเสียไปแดด
เอาไปเลย
อย่าลงแม่มือ อย่าอะไร อย่า
อ้าวทุกคนสิดิ แต่ละบนเอา อ้าว
กินข้าว จะทำมื้อเลยบอกอยากกินข้าว
มันบัส
แซ่บบ่ แซ่บบ่ ปลาใหญ่เนาะ มันบ่กิน ก็กินหมด
ให้มันติดก๊อฟกินนะ
ก๊อปเบิ้ลระบะก๊อปเบิ้ลระบะ
ก็ก็กินพวก
แม่กินแม่ แม่กิน
แม่กิน
ไม่กิน ไม่รู้หรือว่ากิน อีกมากเนี่ย
มาเขาเลย
เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เปล่า บอกไปเฮียนแหละเปล่าไป
เออพ่อไปเฮียบะ
หน้าไม่เฮียนเด้อ
พี่หน้าเข้าบ้องเฮียน วิทย์ก็เข้าบ้องเฮียนดิ
ไปเฮียนก่อน
ไปไปเพิ่ม
ไปเฮียนเด้อ
ดูแพง
ไปขี่รถพุ่น ไปขี่รถพุ่นไปเฮียนค่ะ
ไปว่ะ
ฮ้อน เอาเห็ดปวกปวกออก บ่ได้ไปหาหรอกหมูจักมาหา ออกล่า
บนเฮาโอ้บนละบนเขา
ไอ้ปวดเอา ไอ้ปวดตัว ไอ้ปวด
มานะ
มามาแล้วเฮียนน่ะ กากา เฮียนน่ะ
เห็ดปวกดอกเข้า
ปใครปกไอ้น้อยแถวสองห้า
ให้กินมะขาม
เอาบ้านเข้าใจ
เออนี่นี่
อืม จะกินลิ้นใช่ไหม ก็แค่ของพี่ ยา
อย่าเฮ็ดก๊อปอย่าเฮ็ดก๊อป กับแก้ได้ไหม
นี่กับแก่ลงมาค่ะ
อันเดี๋ยวนี่แข้งมันเนี่ยเอาแข้งเขาทุ่มให้มัน
ยา
ก๊อปยานะก๊อป เบิ่งกับแก้
แก่ค่ะเอาเบิ่งนุ
นี่กับแก้เบิ่งก๊อป
อืมนี่อ่อนในหูค่ะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เสียงจากลง โอ้
โอ้
แล้ว เสียกระเทยว่าดังแล้ว ไปเบิ่งอยู่ในไป
ไปเบิ่งอยู่ในเฮือนมึงหาไข่ตูทางหลังโห
โอ้ไปเข้าทางผมไปเบิ่งทางคุณไป
ไข่ตูโห ไป
ไปยาน
เออไปน้ำก๊อกกูไป อืม ไป
รถไม่ไปอ่ะ
สามโมง
อืมเบิ่งนู้นอยู่รถมีบ่
ไปเบิ่งนุ่ยรถฮะ มาไต่อยู่รถฮะ
เบิ่งนู้นรถจ้างมีบ่ฮะ มันเล็กอีกกับแกออกมาแรง
นี่ กับแกคือคือ
สามสิบห้า
ขากล้องให้แม่แล้ว
ลายตาย้อนพี่น้องเอ้ย
ออกมาอีกแห้งนักลง สามคนบาท สองคนปวดสมองละ
น้อยหมู่เพิ่นแล้วเขาตีเพิ่นแล้วสองคน ใครตู้ใครตู้เขาเบิ่งไงบ่ ไป
โอ้
กินน้ำแล้ว
เดี๋ยวป้าเอามากินข้าวแล้ว กินข้าว มันอยู่หลังกล้องเลย เอาเนี่ย อยู่
พูดขี้ดื้อ ไปลิ้นอยู่ในไป ง่ายๆก็ไปในตู้ไป
โอ้ยเนาะ จะได้กระโตกกับปีนเหรอจะได้เนี่ยกบหัว
พี่โด
อืม
นี่ นี่ 哎呀哎耶！
เฮ้ยเนี่ย
เสียงดังไรก๊อฟอย่าหันไหน
ดื้อเลย
อืมจะดื้อเลย
ไม่ตีได้
พูด
ดูไปดื้อแล้วพาเลยสักยา
หายหวะ
เป็นหมอสลมเขาเลย
ใช้ข้าวแม่
อืม
บอกว่า กินข้าว อิ่มแล้ว
ไป
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเกดนำเด้อจ้า
คลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง
สะอึ้งโพดสะนำเด้อจ้า
จักโยมหน่อย